สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้กับอาหารที่เป็นแรงบันดาลใจ เราจะมาเปลี่ยนคุกกี้เป็นกุ๊กไก่ เรื่องราวจากจังหวัดลำปางโดยคุณเกษรินกลิ่นฟุ้ง เจ้าของแบรนด์นะครับ แบรนด์ที่มีชื่อว่าพอDคำ by แม่หนิงภูดอย เรื่องของเรื่องก็คือว่าเธอเห็นความชอบกินขนมของลูกชาย แล้วแม่หนิงก็เลยเกิดความคิดอยากทำขนมอร่อยๆด้วยใจและเต็มไปด้วยคุณภาพเพื่อให้ลูกชายได้กิน ในที่สุดเธอก็สามารถที่จะได้ทำคุกกี้ที่เป็นกุ๊กไก่ไส้สับปะรดกลายเป็นของฝากประจำเมืองลำปางให้พวกเราได้มีโอกาสได้ชิมกัน มาลองรู้จักเรื่องราวของเธอกันครับ คุณเกษรินกลิ่นฟุ้ง
สวัสดีค่ะ คุณอาร์มวิบูลย์และแฟนๆรายการ 168 ชั่วโมง แม่หนิงภูดอยค่ะ เจ้าของแบรนด์ขนมพอDคำ by แม่หนิงภูดอยจากจังหวัดลำปาง พอDคำ by แม่หนิงภูดอย อย่างที่บอกค่ะว่าเราเริ่มต้นมาจากความตั้งใจของแม่ที่จะทำขนมให้ลูกชายกิน เพราะว่าคนเป็นแม่เราจะสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกเสมอ เพราะฉะนั้นภูดอยจึงเปรียบเสมือนตัวแทนของลูก ตัวแทนของลูกของแม่ๆ หรือว่าตัวแทนของลูกค้านะคะ ที่จะได้กินหรือว่าได้รับขนมที่มีคุณภาพ อร่อย แล้วก็ใส่ใจในทุกๆกระบวนการผลิตค่ะ ค่ะเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนด้วยหนิงอ่ะชอบกินขนมปังกรอบหรือว่าขนมคุกกี้อย่างเงี้ยหนิงก็เลยเริ่มที่จะศึกษาการทำขนมปังกรอบขนมคุกกี้นะคะเริ่มต้นจากทำกินเองทำให้ลูกกินทำให้คนในครอบครัวจนแบ่งปันแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องเงี้ยจนสูตรอ่ะถูกพัฒนา มาในระดับที่เรามีความมั่นใจที่จะเอาไปฝากขายตามร้านหนิงก็เริ่มจากการฝากขายตามร้านกาแฟ ร้านกับข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวในตำบลบ้านสาในอำเภอแจ้ห่มก่อนนะคะซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเล็กๆของแบรนด์พอDคำ by แม่หนิงภูดอยค่ะ นอกจากนี้ค่ะหนิงยังได้มีโอกาสที่จะนำเสนอเกี่ยวกับชุดผลิตภัณฑ์กระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะให้กับทางหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทาง SCG ลำปางหรือแม้แต่หน่วยงานภาครัฐที่สนใจนะคะโดยการรวบรวมสินค้าค่ะของเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกโครงการพลังชุมชนที่มีอยู่นะคะโดยการนำสินค้าของกลุ่มสมาชิกเนี่ยมารวมเป็นจัดกระเช้าเป็นของขวัญปีใหม่ ค่ะอย่างเช่นที่เราให้ความสำคัญในทุกๆกระบวนการผลิตนะคะเริ่มตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบการผลิตหรือว่าการบรรจุภัณฑ์ตลอดจนการมองหามาตรฐานมารองรับว่าสินค้าของเราเนี่ยสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานขอมาตรฐานอย.ซึ่ง ขนมธรรมดาธรรมดาของเราคุกกี้ไส้สับปะรดหรือว่าขนมแบรนด์แม่หนิงภูดอยเนี่ยก็ได้รับมาตรฐานอย.อีกหนึ่งแนวทางที่หนิงใช้รับมือกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือการเพิ่มชนิดของตัวขนมให้มันมีมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าค่ะอย่างเช่นขนมเปี๊ยะหัวเหม่งไส้ถั่วไข่เค็มหรือว่าถั่วล้วน ขนมเค้กกล้วยหอม รวมถึงพายบรรนัดดอยนะคะที่เหมาะสำหรับที่จะเป็นของขวัญของฝากในแต่ละเทศกาล ถ้าเรามาเที่ยวจังหวัดลำปางนะคะแล้วหาของฝากไปฝากคนที่บ้านคนที่เรารักเนี่ยในถุงของฝากนั้นน่ะนอกจากข้าวแต่นน้ำแตงโมแล้วอ่ะหนิงก็อยากจะเห็นกุ๊กไก่ไส้สับปะรดของแม่หนิงภูดอยน่ะอยู่ในถุงของฝากนั้นด้วยค่ะ
ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและคุณอยู่จังหวัดไหนก็สามารถที่จะสั่งคุกกี้ที่กลายเป็นกุ๊กไก่ไส้สับปะรดของพอDคำ by แม่หนิงภูดอยจากเมืองลำปางได้นะครับที่ Facebook Page พอDคำ by แม่หนิงภูดอยครับ
ข่าวสามสีและวิทยุครอบครัวข่าว จัดกิจกรรม คืนในฝันวันพิเศษ กับการพบกันครั้งแรกบนเวทีของสองศิลปิน ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์และนพพรชำนิ ในวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน เวลา 18:30 น.สามารถซื้อบัตรชมรอบ live streaming ได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา www.thaiticketmajor.com หรือโทร 02 262 3456 บัตรราคา 199 บาท สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นบริษัท T&B Media Global ประเทศไทย และ Search Entertainment
ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมสนุกในกิจกรรมนี้ได้นะครับ One Night Wish คืนในฝันวันพิเศษและเรามาทำบุญร่วมกันครับช่วงหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับการพูดคุยในค่ำคืนวันนี้ชีสโลกใหม่สัญชาติไทยของนักทำชีสที่ผมอยากจะยกย่องให้เป็นศิลปินผู้ทำชีสได้อย่างมีคุณภาพจริงๆสักครู่หลังโฆษณาครับ